ฮอตแค่ไหนถามใจเธอดูครับสำหรับคิมมินยูนะครับหรือว่าเลขาชาพระรองแห่งชาติจากซีรีส์เรื่อง Business Proposal ครับผลงานสุดฮอตเรตติ้งนี่ต้องบอกว่าพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยนะฮะโกยหัวอกหัวใจคอซีรีส์เกาหลีไปทั่วทุกหย่อมหญ้าจริงๆครับล่าสุดนะครับก็ออกมาคอนเฟิร์มแล้วครับว่าหนุ่มคนนี้จะบินลัดฟ้ามาเยือนเมืองไทยเพื่อนัดเจอกับแฟนๆชาวไทยกับงาน Kim MinGue The First Fan Meeting Proposal in Thailand นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยกำหนดจัดขึ้น สอง วันด้วยกันครับ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง มิถุนายนนี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปินะครับ แฟนๆ เนี่ยเตรียมงบแล้วก็เตรียมเสียงกรี๊ดรอไว้ได้เลยนะครับ พร้อมกับต้อนรับเลขาชากันได้เลยนะฮะ งานนี้จะเปิดจำหน่ายบัตร ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะฮะทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์และแฟนๆ เนี่ยสามารถอัปเดตความเคลื่อนไหวของงานนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียของ โฟโนล็อก ผู้จัดงานได้เลยครับ สำหรับคิมมินยูนะครับผมหนุ่มเจ้าบทบาทวัย ยี่สิบเจ็ด ปี นอกจากซีรีส์เรื่อง Business Proposal แล้ว ก่อนหน้านี้ครับเขายังมีอีกหลายบทบาท ซึ่งเป็นบทที่น่าจดจำให้กับแฟนๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นบทฝ่าบาทในซีรีส์เรื่อง Queen Love and War นะครับในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ รวมถึงมีซีรีส์เรื่อง Backstreet Rookie ในปี สองพันยี่สิบ และก็ Snowdrop ที่เพิ่งลาจอไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ